กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามตัวเลขความฝันของคุณยายจ่อยค่ะ คุณยายจ่อยก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชมรอบนี้ คุณยายจ่อยก็ฝันเห็นผีแม่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมแม่มาหาอีกแล้วรอบนี้ คุณยายจ่อยแกเป็นคนฝันแม่นค่ะ ถ้าฝันเห็นแม่งวดไหนก็ไม่พลาดค่ะท่านผู้ชมงวดนี้คุณยายจ่อยจะได้ตัวเลขตัวไหนมาฝากท่านผู้ชมก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณยายจ่อยค่ะ
สวัสดีค่ะอยู่ดีมีแรงสุขุทุกคนเด้อ
ค่ะ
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 ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่จอยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะซึ่งงวดผ่านมาคุณแม่ปล่อยตัวเลขไป 789เนาะคุณแม่เนาะค่ะ
ค่ะค่ะแม่นจ้ะแม่น
ค่ะคันตัดหน้าตัดหลังเอาก็หมานกันทุกคนอยู่เนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะอยู่บ้านนี่ได้แน่คู่คนอยู่เขาเจ้าได้ย่องอยู่
ค่ะ ค่ะบาดนี้มารอบนี้ได้ยินว่าคุณแม่ฝันค่ะฝันว่าจั่งใดเว้าให้ท่านผู้ชมฟังแหน่คุณแม่
อ่า จ้ะ จ้าจ้าแล้วอันมื้อนั้นแม่ฝันวันพระพอดีเด้อมื้อนั้นยายฝันวันพระ
ค่ะ
ค่ะ
ยายฝันว่าได้ขับรถคันเก่า
ค่ะ
รถยายนี่ล่ะตัวเขามายึดไป เออ เขายึดของยายไปมารถอันนี้ละล่ะรถอันนี้ เอาไป บาดนี้ยายฝันว่ายายได้ขับรถยายขับรถบ่เป็นดอกยายขับรถว่าโอ้กูอยากไปวัดเด้ว่าซั่นยายว่า
ค่ะ
ยายก็เลยขับไปวัดเลยได้ลูกขับไปวัด กลับไปเลี้ยวหมองกกสะแบงใหญ่เลี้ยวเข้าไปทางในเลยที่ไปหาพ่อทานแล้วไปเห็นกองขี้ดินบักใหญ่รถยายไปบ่ได้จอดกึกตำตึงเลยบัดนี้ยายเลี้ยวบ่ได้ยายเลยบอกหลานอยู่ทางหลังอ่ะลั่นลั่นมาเลี้ยวรถให้แม่แน่
ค่ะ
มันก็เอาดักไปทางตะเวนตกเอาหัวอันเอา เอาหน้าทางตะเวนออก
ค่ะ
เลขทะเบียนแม่นั่นเก้าสี่แปดเจ็ด
อืม
9487
แม่นให้เพิ่นหมุนเอาเด้อลูกจักแม่สิจัดไว้แต่แม่ว่าคันแม่ฝันวันพระเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม แม่ก็เท่านี้แม่ก็สะดุ้งบ่ได้ฝันโดน
ค่ะ
ค่ะ
ก็สะดุ้งบัดมาเมื่อคืนนี่วันพระผ่านมาก็บ่หลายมื้อเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มาเมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่เลยได้ฝันเห็นแม่อีกแล้ว
อื
ค่ะ
มผีแม่มาหาอีกแล้ว
ฝันว่า แม่นผีแม่มาหาโอ้ยโอ้ยบอกแล้วขนลุกเด้ออั่นยายได้เงินยายไปเก็บขยะเพิ่นว่า
ค่ะ
ได้ได้เงินใบซาวใบโลกเปียกได้เงินนั่นอู้ยเป็นหมัดเป็นหมัดยายก็ใส่ถุงใส่ถุง เงินร้อยก็มียายก็มาคือจังมาจังมาไสบ่ฮู้มาเห็นแม่ แม่มาคือจังอยู่เรือนก็จังอยู่เรือนหลังใดคือจังเรือนหลังเก่าอะคือเรือนหลังใหม่
ค่ะ
แต่กี้เรือนแม่มันหลังสูงเด้
ค่ะ
ค่ะ
อื้อหลังเก่า
ค่ะ
เลาแล้วมาขอเงิน แม่ว่าบ่ให้ดอกใบซาวแม่สิให้แม่ใบร้อยจกให้แม่น่ะจกให้แม่สามใบสี่ใบ ใบที่หาข้ามือจักแม่ไปไส
ค่ะ
บ่เห็น เอ้าอีแม่ไปไสคือเอาเงินบ่ทันเบิด แม่จกให้จกให้น่ะ
ค่ะ
เอาให้มีแต่เงินใบร้อยงวดนี้แม่ว่ามีศูนย์นำเด้อ
ค่ะ
ศูนย์จักสิศูนย์หยังแม่บ่รู้
ค่ะ แต่เก่าถ้าฝันเห็นแม่นี่ยายจ่อยนี่เข้าเนาะ
ค่ะ คันฝันเห็นผีแม่มาหานี่ตัวเลขของคุณแม่จ่อยมักสิเข้าทุกงวดเนาะ
คัน
แม่นแม่นบ่พลาด
ค่ะ
ค่ะ
งวดนี้อือแม่ว่ามันมีศูนย์นำแม่นางจักสิศูนย์หยัง
ค่ะ
คันแม่มักเดี๋ยวนี้แม่มักศูนย์ห้า
อืม
ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่
ศูนย์ห้าศูนย์สี่
แม่
ค่ะ
ค่ะ
จักเพิ่นสิมักนำรึบ่แม่ก็บ่รู้เด้อ
ค่ะ
ค่ะ
แม่มักแต่นี่
ก็ให้เพิ่นเบิ่งเอาเนาะหาก
ให้เพิ่นเบิ่งเอา ให้เพิ่นตีเอา
ค่ะ
ค่ะ
ฝันฝันบ่แม่นฝันยาวเด้เดียว
ค่ะ
05 04 คันผีแม่มาหาแนวนี้ติดเก้ามาอีกบ่คุณแม่
คิดว่าเลขตัวเก่าก็สิมานำจักสิมาในหลักร้อยจักสิมาในหลักสิบหลักหน่วยแม่
อืม
เพราะว่าแต่เก่าฝันเห็นแม่นี่เก่าก็มาเนาะ
บ่รู้ เก้านี่แม่ย้านอยู่หลักร้อยอยู่
ค่ะ
ค่ะ
คันรอบนี้นะคันคิดแม่คิดมักใด
ค่ะ
คันแม่คิดมักเก้าสิอยู่หลักร้อยเออเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
เก้ากับหกสิอยู่ตัวเดียวกัน
ค่ะ
แม่มักจั่งซี้อีหลี
ถ้าให้อยู่หลักร้อยนี่คุณยายสิตีเป็นตัวใด
มัก
ยายสิตีว่าอั่นเก้าศูนย์ห้าแล้ว
เก้าศูนย์ห้าเนาะ
แม่นเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์สี่ไปซั่นติ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลขสามตัวก็ให้เพิ่นตัดเอาซะตัวน่ะ
ค่ะ
เออเลขสี่ตัวแหม
ค่ะ
เลขรถมันก็เข้ากันอยู่เดะล่ะเลขเก้าก็มีเลขสี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เลขทะเบียนรถ 9487 เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
หมุนตัดเอาอยู่ในนี้ล่ะ
แม่น
อืม ค่ะ แต่ว่าคุณแม่ก็ความคิด คิดว่าเลขตัวเก่านี่สิติดมาอยู่
ติดมาแน่นอน ติดแน่นอน
ค่ะ
คันแม่ว่าติดติดอีหลี
อืม ค่ะๆ
คิดว่า
ค่ะ
จักเพิ่นสิ
บาดนี้จกเงินใบที่ห้านั่น สรุปว่าเพิ่นได้เอาให้คุณแม่บ่
บ่ได้ให้แม่ถืออยู่ในมือไว้
โอ
แม่ถือในมือไว้งวกหาแม่บ่เห็น
้ ค่ะ
เพิ่นหนีก่อน
เพิ่นไปก่อน เพิ่นได้เงินแล้วเพิ่นไปโลด
อื
ค่ะ
ม
บ่เว้าหยัง มาแบบยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ว่าแม่ขอเงินแหน่
ว่าสิเอาให้ห้าใบเนาะ
แม่น
มีแต่ใบร้อย
ก็ดึงให้ให้แต่ใบร้อยใบซาวบ่ให้
ค่ะ
ในความคิดเด้นี่
ค่ะ
ค่ะ
เอาไปได้ได้ละสี่
ได้สี่ ใบที่ห้าทกออกมางวกมาหาแม่บ่เห็นค่าหาแต่เงิน
ก็บ่แน่เพิ่นอาจให้โชคเนาะ
ค่ะ ใบร้อย
ใบร้อยสี่
อืม
สี่ใบ
ใบ
แม่น
แต่ว่าถ้าฝันเห็นแม่นี่ของคุณยายจอยนี่
บ่เคยพลาดนะ
เก้ากับศูนย์มาเนาะ
แม่นเข้ากับ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์มาก็เพิ่นมาไกลเพิ่นมัดใส่กันเอา
บัดนี้อายุของแม่คุณแม่นี่จักปีคุณแม่
ก็ ก็เก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดอย่างเก้าสิบ
90 ปี
ค่ะ
เอ็ด
อืม ค่ะ
อืม
90 ปีเนาะ เสียชีวิตตอน 90 ปีเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ
เรือนหลังเก่าก็บ้านเลขที่ตัวเก่านั่นล่ะบ้านเลขที่ตัวนี้คือเก่า
ตัวใดคุณแม่บ้านเลขที่
62
บ้านเลขที่ 62เนาะเรือนหลังเก่า
มันบ่ทันออกจักเทื่ออยู่นี่
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมมันบ่ทันออกจังว่าแม่ว่ามันเป็นหยังคือ แม่ก็ฝันเท่านี้อีหลีนางแม่บ่ได้ฝันมากมายฝัน
ค่ะ
ฝันฝันเกี่ยวกับแม่นี่
แต่เก่า
อืม
สำคัญเนาะ
สำคัญ
สำคัญอีหลีเดะ
ค่ะ
ค่ะ
จังว่าแม่ว่าโอ๊ย
ถ้าตีเอาตัวเลขก็คือยั่งอยู่กับแม่เนาะ
ค่ะ
ยังอยู่กับแม่
ค่ะ
เพราะว่าเลขรถมันก็เข้านำแม่นำอยู่นะมันมีมานำอยู่
ค่ะ
คันผีแม่มาหานี่ตัวเลขนี่มักสิสูงประจำเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นสูงประจำ
ค่ะ
เห็นบ่แม่ว่าตอนแม่ว่าอั่นคลิปแรกเนาะ
สูง
ค่ะค่ะ
มันสิขึ้นสูงต่ำสูงต่ำแม่ว่า
ค่ะ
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 แม่ก็เว้าจั่งซี้อีหลี
กับสุดที่ผีแม่คุณแม่เอาผักขี้เหล็กมาให้เนาะ
ค่ะ
แม่น
ก็อยู่สูงก็ออกสูง
อยู่
ออก
คือกัน
สูง
สูงคือเก่า
เนาะคุณแม่
แม่น
ค่ะ
เนาะ
ออกสูง
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องเล่าความฝันของคุณแม่จอยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ให้โชคให้มานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ค่ะขอบคุณค่
จ้า ค่ะสวัสดี
ขอบค่
ะ
ค่ะจ้า
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยจะพาท่านผู้ชมมาดูแนวทางตัวเลขของคุณยายจ่อย คุณยายจ่อยงวดที่แล้วให้ 789 ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนหมุนตัวเลขกับความฝันของคุณยายจ่อยก็จะมีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ ค่ะ รอบนี้คุณยายจ่อยให้แนวทางมา 905 904 0405 อายุของคุณแม่ของคุณยายก็ 90 ย่าง 91 ปี บ้านเลขที่ 62 ทะเบียนรถของคุณยาย 9487 ก็ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นด้วยกลับด้วย แล้วก็พิจารณาดูนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณยายจ่อย งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2567 คลิปนี้นุชน้อยก็ขอให้ท่านผู้ชมมีโชค มีลาภเฮงๆ ปังๆ รวยๆ กับแนวทางตัวเลขของคุณยายจ่อยกันทุกคนนะคะ ค่ะนุชน้อยก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ